สวัสดีพี่น้องสายเลือดบล็อกเชนทุกคนนะครับ ก็วันนี้จะมาสบายๆในค่ำคืนวันอาทิตย์ คุยถึงเหรียญ Dogecoin นิดนึงนะครับ คุยในเรื่องของคุณอีลอน มัสก์ว่าทวีตมาว่าอะไร แล้วก็อ่านข่าวเกี่ยวกับ ADA นิดนึงนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับค่ำคืนวันอาทิตย์วันที่หวยออกนะครับ ก็ ใครถูกหวยก็ขอแสดงความยินดีด้วย เพื่อนๆที่ไม่ได้ถูกหวยแต่ซื้อเหรียญ Dogecoin ไว้ตั้งแต่สมัยมันบาท 2 บาทเนี่ยก็ แสดงความยินดีด้วยทุกวันเลยนะครับ ความรู้สึกวันอาทิตย์ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยนะเพื่อนๆ ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่เนี่ยนะฮะ สมัยเด็กๆนี่วันอาทิตย์ยิ่งถ้าไม่ได้ทำการบ้านนี่หัวใจมันอยู่ที่ตะตุ่มทั้งคืนเลยนะ คุยกับพ่อแม่ ทำหน้าตาแบบทุกอย่างปกติ แต่วันรุ่งขึ้นนี่แบบโอ้เสียวโดนตี นะครับอ่ะมาพูดถึง คุณอีลอน มัสก์นิดนึงนะครับ เขาทวีตมานะครับว่า throwing out some skit ideas for SNL what should I do นะครับ ก็ เนี่ยช่วยออกความเห็นหน่อยว่าเนี่ย จะพูดอะไรดีใน Saturday Night Live ในวันที่ 8 ที่จะถึงเนี่ยที่จะไปออกเนี่ยช่วยออกไอเดียกันหน่อยนะครับ ก็มีคนบอกว่า summon about the Doge father นะครับ ลอง พูดเกี่ยวกับหรือแนะนำตัวเองว่าเป็น Doge father ดีนะครับ คุณอีลอน มัสก์แกดันตอบว่า definitely นะครับ แน่นอนนะครับ คือเราไม่รู้ว่าแกพูดเล่นหรือว่าเป็นการตอบเป็นมารยาทหรือเปล่านะครับ ก็เนี่ย คนที่รวยอันดับ 1 อันดับ 2 ของโลกเนี่ย คือแกไปตอบนะเพื่อนๆ แกเข้าไปตอบช่อง YouTube แกเข้าไปตอบกระทู้บน Reddit แกเข้าไปตอบ อะไรแบบ คือแกไม่ถือตัว นี่คือความแบบได้ใจของแกไง นะฮะ คือ <coughs> นึกภาพเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคุณอีลอน มัสก์แกเป็นคนไทยที่แบบประสบความสำเร็จสุดๆอ่ะ นะฮะ แล้วแบบแกแบบไม่ถือตัวแล้วแบบคุยกับทุกคนน่ะ นะ ผมว่าแบบคนอย่างเงี้ยคือได้ใจนะ มันเลยทำให้แบบเหรียญ Dogecoin แบบมี FC เยอะมากๆไง เพราะว่า อีลอน มัสก์นะ เข้ามาตั้งแต่สมัย PayPal นะครับ มา Tesla คนก็ตาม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 แกมานะครับ มันเหมือนกับ แกเหมือนกับฮีโร่ วัยรุ่นสาย IT สายลงทุนสายแบบว่า entrepreneur สายที่แบบ creative อะนะฮะ เพราะแกเป็นนักบุกเบิกจริงๆอะนะในหลายๆเรื่องในสมัยก่อนเพื่อนๆนึกภาพ ใครจะคิดได้ระบบของ PayPal เนี่ยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆขอบพระคุณมากๆ วันนี้ผมมีเพื่อน 10,000 คนแล้ว นะฮะ คืออย่าคิดว่านี่เป็นช่อง YouTube นะ คิดซะว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้วแบบวิดีโอคอลคุยกันก็แล้วกันนะครับ คือ ใช้โดยใช้แพลตฟอร์มของ YouTube อะนะฮะ เมื่อเดือนธันวานะเพื่อนๆผมก็ เขียนเป้านะว่าปีนี้ผมจะทำ YouTube อยากจะทำ YouTube แล้วมีคนติดตามสัก1,000 คนนะครับ ก็นี่นะครับมันก็ทะลุเป้ามานะครับ วันที่ 9 เดือนเมษาก็มา 4,000 คน 22 เมษามา 7,000 นะครับ วันที่ 1 พฤษภามา 10,000 คน คือทุกคนไม่ใช่ตัวเลขนะเพื่อนๆ ทุกคนคือคนที่ถือโทรศัพท์มือถือเครื่องนั้น iPad เครื่องนั้น ดูหน้าจอคอมเครื่องนั้นเนี่ย ผมถือว่า เราเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันนะ ช่องนี้คือผมอยากจะ ไม่อยากเป็นทางการน่ะอยากจะแบบทำวิดีโอเหมือนกับเพื่อนคุยกันอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็ ชอบทุกคนที่ตอนนี้ เป็นสมาชิกในช่องนี้ที่กดติดตามเข้ามา คือทุกคนให้เกียรติกันทุกคนแบบ positive เราสร้างสังคมคริปโตที่แบบ positive นะครับ ให้กำลังใจกันแนะนำในเรื่องดีๆต่อกันนะครับ ผมพอใจแล้วนะ จริงๆ คือถ้าผมไม่มีใครมาติดตามอีก หรือไม่มีอะไรอีกเนี่ย คือ ผมพอใจแล้วอะคือ10,000 คนนี่แบบถือว่าแบบ ไม่เคยคิดว่าจะมีแบบเพื่อนตามบนโลกโซเชียลถึง10,000 คนนะครับ โดยเฉพาะแบบ YouTube ถ้าอย่างเพจแฟนเพจอย่างเงี้ยอีกเรื่องหนึ่งแต่แบบ YouTube นี่ผมถือแบบ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะเพื่อนๆ อ่านทุกคอมเมนต์และพยายามจะตอบ ให้มากที่สุดเท่าที่ผมจะตอบได้นะครับ คอมเมนต์ที่ผมตอบไม่ได้ก็อย่างเช่นเหรียญ Dogecoin มันขึ้นมา all time high มาแบบ 13 บาทอย่างเงี้ยนะครับ 12 บาท 13 บาทแล้วแบบ คนถามว่าพี่เข้าดีไหมตอนเนี้ยคือผมจะตอบยังไงนะครับ คือผมไม่รู้สภาพการเงินสภาพจิตใจภูมิคุ้มกันประสบการณ์ในเรื่องของการลงทุนเนี่ยผมไม่สามารถตอบได้แล้วเกิดผมตอบคุณไปคนอื่นมาอ่าน นะครับไม่รู้ สับหลีกไม่เป็นเข้าไปลงทุนปุ๊บ ออกไม่เป็นอะไรเงี้ยมันจะมีปัญหานะครับ เพราะนั้นก็เพื่อนๆตอบได้นะใครที่มีประสบการณ์ใครที่เก่งเรื่องกราฟเนี่ยตอบได้เพียงแต่ว่าผมไม่อยากจะ ชี้นำเท่าไหร่ยกเว้นที่แบบผมชัวร์จริงๆนะครับชัวร์จริงๆเรามาดูกันนะครับ <coughs> มีคนก็ถามเยอะเลยนะว่าดู Saturday Night Live ยังไงวันที่คุณอีลอน มัสก์ออกนะครับเนี่ยคนในยุโรปเขาก็ถามกันเยอะนะ ยุโรปกับอเมริกาเนี่ยเขาคุยกันบ่อยมากนะเพื่อนๆใน Reddit นะทุกเหรียญเลยนะครับเขาบอกว่าเนี่ยอเมริกาตื่นมายุโรปจะทิ้งหรือเปล่ายุโรปตื่นมาอเมริกาจะเทเหรียญหรือเปล่านะครับส่วนใหญ่ยุโรปนี่นะเขาโหกำไว้แน่นนะเพื่อนๆทุกเหรียญเลยนะ คืออเมริกาก็ตบมือให้เลยแหละนะฮะเพราะว่าช่วงเวลาคือ อย่างหนึ่งในตลาดคริปโตเนี่ยนะ มันไม่เหมือนตลาดหุ้นที่มีเวลาเปิดปิดมีวันหยุดนะครับมันก็มีดีกับเสียในทุกวงการนะฮะแต่คริปโตนี่คือแบบ เราค่อนข้างที่จะต้องตามข่าวเพราะเราไม่รู้ว่า24 ชั่วโมงมันเกิดอะไรขึ้นได้ราคามัน dump ได้ทันทีอย่างหุ้นเนี่ยเรายังแบบโอเคเช้าวันจันทร์ตั้งขายตั้งซื้อไว้ได้นะฮะอย่างน้อยอะนะฮะ คนนี้เขาพูดไว้ใน Reddit ว่า not just Elon Mark จริงๆแล้ว Elon Musk อ๋อ Elon Musk นะครับ not just Elon นะครับ Mark Cuban is a Doge father also นะครับ ก็ไม่ใช่แค่คุณ Elon Musk นะครับ Mark Cuban ก็เป็น Doge father เหมือนกัน เพื่อนๆคิดยังไง ผมว่าจริงนะ คือคุณ Mark Cuban เนี่ย แกแบบสไตล์คล้ายๆกันกับคุณ Elon Musk อะนะสองคนเนี่ย คือผมไม่ได้อวยเขานะ คืออะไรที่ทุกคนมีข้อเสียหมดอะนะครับ แต่ในข้อดีที่เขามีอะผมชื่นชมนะ ว่าสองคนเป็นคนสบายๆ อย่างคุณมาร์คคิวบันนี่แกช่วยคนเยอะนะ นักบาสเกตบอลที่ตกอับบ้างใครที่อะไรเงี้ย ในเรื่องของการบริจาคเอยอะไรเอยทั้งคู่นะ ก็ช่วยคนเยอะช่วยเหลือองค์กรต่างๆ เยอะนะครับ ผมชอบเขามาก ผมถือว่ามาร์คคิวบันก็ <coughs> เนี่ยเป็น Doge Father เหมือนกันนะครับ เป็น Doge Father เหมือนกัน มันเลยทำให้แบบว่าคุณเจฟเบโซไม่เข้ามาหรือเปล่านะครับ ไม่เข้ามาแบบเต็มตัวแบบมาประกาศว่า อ่ะ เดี๋ยวขอจอย Dogecoin ด้วยอะไรประมาณนี้เข้าใจไหมฮะเพราะตอนนี้มันแบบใหญ่ๆเขาเข้ามาแล้วอะนะครับผมไม่รู้นะเพื่อนๆมีทฤษฎียังไงกับคุณเจฟเบโซว่า วันหนึ่งแกจะรับเหรียญ Doge ไหมใน Amazon เนี่ยนะฮะภายใน 1 วินาทีนะ ผมได้ยินว่ามีเป็นแบบรู้สึกหลักพัน transaction เลยนะ เพราะนั้นการรับนี่จะต้องแบบมีการเตรียมพร้อมมากๆเลยนะครับ การซื้อขายเขาเยอะมากๆ เอาล่ะนะครับ มาพูดถึง Cardano นิดนึงนะครับ ก็มีข่าวเพิ่งออกมาเลยบอกเนี่ย Cardano expands influence in Africa นะครับ sparking new interest in ADA นะครับ ก็ ADA เนี่ย Cardano เนี่ยนะครับ ก็ไปกระจายอำนาจในแอฟริกาเยอะ ช่วงนี้เราได้ข่าวอ่ะ ADA กับแอฟริกาเยอะนะในเรื่องของ Digital Identity ใน Mobile Connectivity นะครับ หลาย ๆ อย่างนะครับที่จะมาทำบนแพลตฟอร์มของ Cardano เนี่ยนะครับ ก็นี่นะครับเขาบอก ADA Network นะครับ the organization recently reviewed a new identity solution to improve the education system in Ethiopia นะครับ ก็เนี่ยเขาจะใช้นะครับแพลตฟอร์มของ ADA นะครับบนบล็อกเชนของ Cardano เนี่ยมาพัฒนาในเรื่องของระบบการศึกษาอย่างในประเทศเอธิโอเปียนะครับ ก็ <coughs> คือระบบการศึกษากับระบบบล็อกเชนนะเพื่อนใหม่น้องใหม่คือมันไปได้ทุกอย่างเลยอะนะครับ อย่างในเคสของเอธิโอเปียเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของยกตัวอย่างการเอาเกรดของนักเรียนทุกคนเนี่ยนะครับมาเข้ามาอยู่ในทะเบียนกลางมาอยู่ในบล็อกเชนอะนะครับเพื่อที่กระทรวงศึกษาธิการสามารถ verify ได้ว่าโอเค คนนี้ได้เกรดเท่านี้ คนนี้ได้เกรดเท่านี้นะ เพราะว่าประเทศเขาเนี่ย การสื่อสารเอ่ยการอะไรเอ่ยมันค่อนข้างที่จะยาก แม้กระทั่งว่านักเรียนเนี่ยใบเกิดยังแทบจะไม่มีกันเลยนะครับ ในเรื่อง Digital Identity มันก็จะมาช่วยตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมาดูว่าใส่ข้อมูลไว้ในบล็อกเชนว่าเด็กคนนี้เกิดวันไหนชื่ออะไรพ่อแม่ชื่ออะไรนะครับ เป็นทะเบียนราษฎร์แบบดิจิตอลนะ แล้วก็จะใส่เกรดไว้ด้วยเพื่อที่จะกระทรวงศึกษาธิการ verify ได้นะครับ พอกระทรวงศึกษาธิการ verify ได้เนี่ยเขาก็จะได้บอกได้อ๋อทาง East Ethiopia ตอนนี้มีเด็กที่แบบว่าเกรดต่ำนะก็จะได้ส่งครูที่แบบไปได้ถูกนะครับอ่ะทาง North Ethiopia ตอนนี้เกรดสูงแล้วนะเขาจะได้รู้ว่า โซนไหนโซนไหนเนี่ยจัดการกระทรวงศึกษาธิการจะได้จัดการได้ถูกนะครับว่า คือบางทีทรัพยากรมนุษย์เนี่ยมันไม่สามารถที่จะเขาเรียก allocation ก็คือการกระจายทรัพยากรมนุษย์ ให้ถูกทางเนี่ยนะครับบางทีครูจบใหม่มาไม่รู้ไปลงที่ไหนอะนะครับอยากจะครูอยากจะไปสอนตรงนี้แต่สอนตรงนี้มันได้ประโยชน์หรือเปล่า เด็กตรงนี้อาจจะเก่งแล้วนะครับ จริงๆมีเด็กที่จะต้องพัฒนาอีกในโซนนี้เขาก็จะได้กระจายไปถูก และอย่าง <coughs> ในแอฟริกาเนี่ยเขาก็มีปัญหาในเรื่องของระบบเกรดปลอมอะนะฮะประเทศที่ 3 ที่กำลังพัฒนาเนี่ยก็จะมีปัญหานี้เยอะนะครับ เด็กมหาลัยก็ไปซื้อเกรด การที่จะไปซื้อวุฒิมหาวิทยาลัยมันก็เป็นเรื่องง่ายนะครับไอ้ระบบบล็อกเชนนี่คือมันโกหกไม่ได้อะนะเพื่อนๆมันจะมาแก้ปัญหาเหล่านี้ทำให้ ในเรื่องของการจัดการจ้าง ทรัพยากรมนุษย์เนี่ยนะครับในบริษัทห้างร้านต่างๆเนี่ยเวลาจ้างเขาจะได้ verify ได้ง่ายเอ้ยเดี๋ยวเข้าไปในระบบดิว่าคนนี้เรียนจบเท่านี้เท่านี้มาอายุเท่านี้นะครับจริงเท็จขนาดไหนนะครับ เรียนเกรดยังไงนะครับจบมหาลัยนี้จริงไหมครูคนนี้เคยสอนคนนี้จริงไหมอะไรเงี้ยคือข้อมูลมันจะมีหมด เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะมาช่วยใน ที่ประเทศเอธิโอเปียเขาอย่างดีเลยนะครับ ก็ ADA เขาก็ <coughs> คือพูดตรงๆอ่ะเพื่อนๆในเอธิโอเปียในแอฟริกาเนี่ยนะครับ เขาบอกแอฟริกาจะเป็น New China จะเป็นจีนใหม่นะครับ ถ้าคุณมีเพื่อนที่ เป็นคน มาจากแอฟริกาเนี่ย เขาก็จะบอกว่าแอฟริกา already China นะครับ ก็คือ ถนนหนทางเอ่ยอะไรเอ่ยตึกสูงๆออฟฟิศโรงงานมันเป็นของจีนหมดอะนะเพื่อนๆ ก็เป็นข้อครหานะครับในเรื่องของการ กระจายอำนาจระหว่างจีนกับอเมริกานะครับ อเมริกาก็คือแต่ละคนก็ ปกป้องผลประโยชน์ของประเทศตัวเองอะนะครับ จีนก็ต้องการกระจายอำนาจ อเมริกาก็กระจายอำนาจมานานแล้วนะครับ ไอ้แมคโดนัลล์ KFC กาแฟที่เราดื่มเนี่ยนะครับ คือไม่ต้องพูดกันอะนะมันก็ กระจายกันไปในแต่ละลักษณะของมันไปนะครับ อย่างในประเทศจีนเนี่ยเพื่อนๆนะ ถ้าไปดูนะ คือมีคนถามผมสมัยก่อนนะเรียนภาษาจีนนี้เปล่านะ ถ้าไปเมืองจีนนะเพื่อนๆ จะเห็นว่าแบบโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษมันแบบ โอ้โห มันเยอะเหลือเกินอ่ะ ตรงนี้มีแมคโดนัลล์ใช่ไหมมีโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษ10โรงเรียน นะเล็กๆเล็กๆกันนะ โรงเรียนติวอ่ะตรงนี้มี KFC มีโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษ คือคนจีนพูดภาษาอังกฤษเก่งนะ ไม่เหมือนกับ รุ่นเก่านะ คือถ้าสมัยก่อนอ่ะผมว่าเรียนภาษาจีนโอเคนะ แต่ว่ารุ่นเนี้ย เด็กจีนทั่วไปรุ่นใหม่ๆ ภาษาอังกฤษเก่งมากๆ ทั้งอ่านเขียนและพูดนะครับ ก็โดยเฉพาะคนที่ลงทุนใน คริปโตเคอเรนซีนะเพื่อนๆ ผมว่าเรียนภาษาอังกฤษอะนะครับ ก็บางทีบางคำเนี่ยผมเอาข่าวอะไรภาษาอังกฤษมาอ่านเพราะอะไร เพราะมันไม่ได้ผ่านการแปล มันไม่ได้เสียเวลา คือมันสดๆ ตรงนั้นเลยอะ่ะ คือผมเหมือนกับซื้อหมูจากตลาดมาจากฟาร์มเลยอะ่ะนะฮะ แล้วมาหั่นให้ดูเลยอะ่ะนะ ก็ใครที่เห็นมือใหม่น้องใหม่ที่เห็นศัพท์อะไรที่มันสะดุดตานะ กดหากดดูอย่าไปรอข่าวภาษาไทย 100%นะครับ กดหากดดูเลยว่าไอ้ศัพท์คำนี้แปลว่าอะไรนะครับ หรือกดถามเข้ามาใครที่ เป็น เข้าใจในเรื่องของศัพท์คริปโตก็แปลกันไปนะ เพราะว่าศัพท์คริปโตฝรั่งก็ไม่รู้นะเพื่อนๆ ฝรั่งเนี่ยผมเข้าไปดูใน Reddit เนี่ยมือใหม่ถามประจำสมัยก่อนนะครับ FOMO แปลว่าอะไร Holder แปลว่าอะไร โอ้หลายคำนะครับ ตอนนี้ Google เข้ามาประกาศแล้วนะเนี่ยหลังจากที่ให้พนักงาน work from home นี่นะครับ เขาประหยัดงบไปเนี่ย พันล้านเหรียญสหรัฐแล้วนะ ไอ้ work from home เนี่ย แล้วผมเชื่อว่าอีกหน่อยจะต้องมีคือ work from home มันไม่กลับมา work ในออฟฟิศมากกว่าแล้วอะนะ เพราะนั้นคนที่จะ ผมเชื่อว่าคนที่จะลงทุนบนคริปโตเคอเรนซีเนี่ย เงินจะมาอีกเยอะ เงินจะมาอีกเยอะนะครับ เพราะว่าแต่ละประเทศก็โปรโมท work from home ทำงานได้กันทุกที่นะครับ ตลาดหุ้นตอนนี้ผมบอกได้เลยนะ หลาย ๆ ประเทศนะ เท่าที่อ่านดูนะ ตบยุงเลยแหละ คนเอาเงินจากหุ้นมาลงในคริปโตเยอะมากนะครับ เงินกำลังจะมาอีก มือใหม่ต้องมาอีกนะครับ น้องใหม่พี่ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในวงการ อย่ารู้สึกว่าเฮ้ยเราเข้ามาไม่ทันหรือเราเข้ามาช้าไปนะเพื่อนๆ เพราะอะไร เพราะว่าตอนสมัยที่ Bitcoin มันราคา 100 บาทแล้วกัน ตอนที่มันราคา 100 บาท มันไม่ใช่อะไรที่น่าลงทุนนะตอนนั้นนะสภาพณตอนนั้นนะถ้าเราไม่มองถึงอนาคตตอนนี้นะ สภาพณตอนนั้นเนี่ย ตอนที่มัน 100 บาท 1,000 บาท 10,000 บาท มันไม่ใช่อะไรที่น่าลงทุนเท่าไหร่นะ ความรู้สึกตอนนั้นนะครับ โดยเฉพาะคนที่แบบใช้ logic ในการคิดเนี่ย มีเหตุมีผลเนี่ยเงินดิจิตอลมันอะไรอะแล้วคือตอนนั้นเรายังไม่มีโรคระบาดแบบนี้ เรายังไม่มี ในเรื่องของ work from home ขนาดนี้ เรายังไม่มีในเรื่องของ ความวุ่นวายในสถานการณ์โลกแบบนี้นะครับ และการติดต่อสื่อสารมันก็ยังไม่ถึงระดับนี้นะครับ แอปพลิเคชันต่างๆ สมัยก่อนเนี่ย ผมยังไม่คิดเลยว่าเว็บไซต์ต่างๆ มันสามารถที่จะถูก replace มาเป็นแอปพลิเคชันได้ นะครับ ทุกวันนี้มันแบบเต็มเกือบจะเต็ม steam แล้วอะค่าน้ำค่าไฟค่าทุกแอปพลิเคชันเลยนะครับ เกือบจะทุกแอปพลิเคชันเลย คือ เว็บไซต์จะไงคือถ้าตอนนี้คุณรับทำเว็บไซต์คือแบบผมรู้เลยคุณมีปัญหาเรื่องการเงินนะ ก็ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเงินใหม่กำลังจะเข้ามา เงินที่ยังไม่แน่ใจก็กำลังจะเข้ามาอีก เงินของ Baby Boomer ก็เข้ามาทุกวันนะครับ และ Baby Boomer ก็แน่นอนในอนาคตเขาก็จะต้องแบ่งเงินให้ลูกให้หลาน ลูกหลานก็จะต้องเข้ามานะครับ เข้ามาอีกเยอะ เอาละเพื่อนๆก็วันนี้นะครับสองเรื่องที่จะมาสัพเพเหระนะครับ เรื่องของ Dogecoin นิดนึง เรื่องของ ADA นิดนึง ADA ผมลืมพูดไปเพื่อนๆ อุ้ยตาย ADA เนี่ยนะครับ ผมมีแล้วผมกะถือยาวนะครับ ส่วนแอฟริกาเนี่ยมันเป็น New China เพราะฉะนั้นถือ VeChain ได้ด้วยนะครับ ส่วนตัวผมนะ ผมถือ VeChain ผมถือ ADA นะครับ เหรียญหมาไม่ต้องพูดกันนะครับ ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะเพื่อนๆ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตก ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณเพื่อนใหม่ทุกคน ยินดีที่ได้รู้จักครับผม ดูต่อไปครับ